สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาษีกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าภาษีคืออะไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ภาษีคือ เงินหรือทรัพย์สินที่รัฐเรียกเก็บจากประชาชน โดยองค์กรของรัฐ เพื่อนำไปเป็นทุนในการใช้จ่ายของรัฐบาล และรายจ่ายสาธารณะต่างๆ และเป็นหน้าที่สำหรับประชาชนที่จะต้องเสียภาษีอากรในประเทศไทย และมีบทลงโทษสำหรับผู้หลีกเลี่ยงภาษีค่ะ ภาษีมี 2 ประเภท 1. ภาษีทางตรง 2. ภาษีทางอ้อม ภาษีทางตรง คือภาษีที่เก็บจากบุคคลธรรมดาที่มีรายได้จากการประกอบอาชีพ โดยมีรายได้ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษี ภาษีทางตรงจะเรียกเก็บจากผู้เสียภาษีโดยตรง ไม่สามารถผลักภาระการเสียภาษีให้ผู้อื่นได้ มาดูตัวอย่างของภาษีทางตรงกันนะคะ ภาษีเงินได้ ทั้งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีที่ดิน ภาษีเงินฝาก ภาษีป้าย และภาษีมรดก เราได้ทำความรู้จักของประเภทภาษีกันไปแล้ว เดี๋ยวจะมีการอธิบายเพิ่มเติมนะคะ ตัวอย่างภาษีทางตรง ภาษีเงินได้ มี 2 รูปแบบ คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา กรมสรรพากรเรียกเก็บจากผู้มีรายได้ เช่น ข้าราชการ พนักงานบริษัท พ่อค้า แม่ค้า เป็นต้นค่ะ ภาษีเงินได้นิติบุคคล กรมสรรพากรเรียกเก็บจากกลุ่มบุคคล หรือองค์กร เช่น บริษัท ห้างหุ้นส่วน เป็นต้นค่ะ ภาษีทรัพย์สิน กรมสรรพากรเรียกเก็บจากผู้ที่มีเงินได้ที่เกิดจากการจัดเก็บทรัพย์สินที่มีอยู่ และภาษีมรดก กรมสรรพากรเรียกเก็บจากผู้ที่มีเงินได้ที่เกิดจากการได้รับมรดกค่ะ 2. ภาษีทางอ้อม ภาษีทางอ้อมคือ ภาษีที่ผู้เสียภาษีสามารถผลักภาระให้ผู้อื่นเสียภาษีแทนได้ มาดูตัวอย่างของภาษีทางอ้อมกันค่ะ ภาษีศุลกากร ภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีสรรพสามิต สำหรับตัวอย่างภาษีทางอ้อม ภาษีมูลค่าเพิ่ม กรมสรรพากรเรียกเก็บจากผู้ซื้อสินค้าและบริการต่างๆ ภาษีสรรพสามิต กรมสรรพสามิตจะเรียกเก็บจากผู้ที่ผลิตหรือผู้ที่นำเข้าสินค้า เช่น บุหรี่ สุรา น้ำมัน ภาษีศุลกากร กรมศุลกากรจะเรียกเก็บจากผู้ที่นำสินค้าเข้าจากต่างประเทศ หรือส่งสินค้าไปจำหน่ายยังต่างประเทศค่ะ แล้วใครมีหน้าที่จัดเก็บภาษีกันนะ หน่วยงานที่มีหน้าที่จัดเก็บภาษีมีดังนี้ค่ะ กรมสรรพากรมีหน้าที่จัดเก็บภาษี เช่น ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่ม อากรสแตมป์ อากรมหรสพ อากรรังนกนางแอ่นเป็นต้นค่ะ กรมศุลกากรก็จะมีหน้าที่จัดเก็บภาษี เช่น อากรสินค้านำเข้า อากรสินค้าส่งออก กรมสรรพสามิตมีหน้าที่จัดเก็บภาษี เป็นภาษีสินค้าบางรายการ เช่น สุรา บุหรี่ ผลิตภัณฑ์จากน้ำมันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เช่น อบจ. เทศบาล อบต. กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา มีหน้าที่จัดเก็บภาษีบางประเภท เช่น ภาษีป้าย ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างค่ะ แล้วภาษีมีประโยชน์อย่างไร ใครพอจะตอบได้บ้างคะ หลังจากที่รัฐจัดเก็บภาษีจากประชาชนไปแล้ว รัฐบาลก็จะนำเงินภาษีมาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ เช่น สร้างเส้นทางคมนาคม ระบบการแพทย์และสาธารณสุข ระบบไฟฟ้า ระบบชลประทาน ระบบการศึกษา ชำระหนี้ที่รัฐบาลกู้ยืมมา จ่ายเงินเดือนข้าราชการและลูกจ้าง และจัดทำสาธารณูปโภคต่างๆ มากมายค่ะ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษีกันไปแล้วนะคะ พลเมืองที่ดีจะต้องเสียภาษีกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ